สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมรอบค่ำวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีครับ ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกหก วันนี้นะครับเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบสามพฤศจิกายนมีการประชุมบอร์ด ธอ กอ สอ และบอร์ด ธอ กอ สอก็อนุมัติจ่ายชาวนาไร่ละพันนะครับก็จะเริ่มโอนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกหกนี้นะครับ จังหวัดไหนโอนวันที่เท่าไหร่ดูคลิปนี้นะครับ หลังการประชุมนะครับ หลังการประชุมวันนี้นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานบอร์ด ธอ กอ สอได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า อนุมัติแล้วนะครับไร่ละพัน นะครับวันนี้ประชุมยี่สิบสามพฤศจิกายน ก็จะเริ่มจ่ายสัปดาห์หน้า โดย วันแรกที่มีการจ่ายนะครับนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะมาเป็นประธานคิกออฟ เปิดการโอน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน แล้วก็ หลังจากคิกออฟเปิดการโอนแล้วนะครับวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนซึ่งเป็นวันเริ่มโอนนะครับ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินก็จะได้แถลงข่าวโครงการนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง นั่นหมายความว่า นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าววันนี้เปิดเผยเฉพาะในส่วนของอนุมัติไร่ละพันและก็เริ่มโอนสัปดาห์หน้าแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่า จังหวัดไหนเริ่มโอน วันที่เท่าไหร่ จังหวัดไหนได้ไหนได้วันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ตรวจสอบข้อมูลจาก ธอ กอ สอก็ยังไม่เห็นขึ้นข่าวนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คงจะอุบข้อมูลนี้ไว้ก่อนเพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้ กล่าว ในตอนเปิดงานวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่เป็นวันเริ่มโอนแล้วก็แถลงรายละเอียดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจสวัสดิการทันข่าวได้ไปเจาะลึกข้อมูลมาว่าจังหวัดไหนเริ่มได้วันใด เราจะแนบลิงก์เพจสวัสดิการทันข่าวไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ให้ท่านผู้ชมอ่านเองครับโดยเราเราจะโดยเราจะนำข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวมาอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ครับ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนครับโอนภาคเหนือครับ เชียงใหม่ น่านแพร่ครับ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จังหวัดอุดรธานีร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีนะครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับมีลำปาง เชียงราย พะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนพิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์อุทัยธานีและจังหวัดตากนะครับ สามสิบพฤศจิกายนครับมีบึงกาฬ หนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหาร สุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิศรีสะเกษครับ หนึ่งธันวาคมครับ ขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรครับ วันที่สองธันวาคมหกหกครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยอำนาจเจริญครับภาคกลางมีพระนครศรีอยุธยา นนทบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทปทุมธานีสระบุรีลพบุรี ภาคตะวันออกมีจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วสมุทรปราการตราด ภาคตะวันตกราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรี เพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงคราม ประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ครับชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชพัทลุง สงขลาตรังสตูลปัตตานียะลานราธิวาส และกรุงเทพมหานครเมืองหลวงครับ สำหรับจังหวัดใดได้วันไหน ที่อ่านมาเมื่อกี้ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจสวัสดิการทันข่าวจะแนบลิงก์เพจสวัสดิการทันข่าวไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ